左へ曲がります。ご注意ください。左へ曲がります。ご注意ください。車が動きます。ご注意ください。
ฮะ โอ้ค้าง
มันเป็นพันไหนอย่างเดียวเรื่องมือไปพันเท พันเหล่าลงกับตรง แล้วใส่ยัง ออกมาใส่นี่ไหมออกมาใส่อันนี้ไหม ลงไหม ดูเรื่องตัวออกมือเรื่องตัว
อู้เหยียบล้อพอดี อืม
เอาอันนี้ใส่เอาอันนี้ใส่
ได้คันเดียว
นะ
คือยาวเขาใช่
ยาว ดึงเข้าไป
ตอนแรกว่าจะมาเอาสองคันค่ะ ไม่ได้ละ ได้คันเดียว ยาวกว่าสไลด์เราอีก
สามตัว สามตัวกันมา
มันตรงบ่ว่ามันไปทางพุ่นเลย
หกตัวสามตัว
มันคือ
เดี๋ยวตัวนี้ยังตัวนี้ไม่ยัง มันมีหกตัวอยู่แล้วเดี๋ยวเราตัวน้อยอ่ะ ดึงนี้ เอาเงินให้คนไปเลยจ้ะ
บ่
พออย่าดึงแห้งขางเดียว ดีนั่นก็มาล่องใส่เหล็กทั้งหกตัว
ฮะ
ดีนั่นก็มาล่องใส่เหล็กทั้งหกตัว
อีกตัวนึงขาด
ฮะ
อีกตัวนึงที่ว่าดึงขาดเลย
รุด
แม่นนั่นที่ว่านั่นตัวนั่นบ่ที่ว่าเกียร์ดึงขาด
ดึง ไปดึง หาสายไฟ แดงโซ่แห้ง
ฮะ กะตัวนี้บ่แม่นติที่ว่าเกียร์ดึงขาดก่อน
โซ่แห้งเงี้ย โซ่แห้งเงี้ยว่าเป็นแห้งอย่างนี้แห้งเงี้ย
ขาด
รุดมันขาด รุดออกมันมีบ่วง บ่วง
ฝนคือบ่ตกคือร้อนเลยทางนี้ เผาเดียว อีกเผาอยู่บ้านน้องโจดติ
พวกนี้คุณ
ได้บ่ล่ะ
ผมว่าเป็นตัวนี้ทำดิ ตัวนี้มันเปิดอยู่แล้ว โอ้
ค่อยๆหมุน
มันดึงสาวออกเลยหลุดหรอมันใส่แห้งแข็งแน่
พลังสร้างสาร
เอาขึ้นมาใส่ตะขอนี่แล้ว มาใส่ ตัวนั้นใส่บ่ได้น่าจะ
ฮะ
ใส่ลอกยัง ลอก3 ตัน ใส่เข้า นี่นะทั้งมือ ที มุดเข้าไปทางไหนดูได้เห็น เดี๋ยว ขึ้นเสร็จเรียบร้อยครับ ดึงกำมารอ6 ตัวเลยนะ เรามารอดึง6ตัวเลย ก็ คันนี้ก็ขายไม่แพงนะเทรลเลอร์คันนี้ ถ้าใครสนใจ 250,000 ครับ ทะเบียนขาดปี67นะครับ ขาด1ปี เทรลเลอร์พร้อมใช้งานเลยแพหลังขึ้น200ได้นะครับผม ว่าจะหาบันไดใส่อยู่ ถ้าเกิดใครอยากจะเอาไปขึ้นรถเกี่ยวนะ หาแพหลังใส่ แพหลัง สวยๆเลยถ้าใครมีตังค์หน่อยก็ไปหาซื้อ2เพลามาใส่ตอนนี้เพลาจัมโบ้มันแค่เท่าไหร่เอง 40,000 ทั้งชุดนะ 40,000 ทั้งแพ นะครับมีเพลาจัมโบ้เลย ทั้งโบกี้ทั้งอะไรทำขึ้นใหม่หมดเลย โอเคครับ เดี๋ยวเราจะเอาเพลากับคานหน้า เสื้อเพลาหลังกับคานหน้าใส่อีกนะครับมาแล้วต้องได้หลายๆอย่างครับ เอาถึงบ้านแล้วครับ ตอนนี้เราก็เอารถลงครับผม กดรีโมทตรงนี้เลยนะให้มดแดงนั่งอยู่ข้างบน รถลงมาก่อนครับ ลงมาก่อนมาลงมาเรื่อยๆครับ ท้ายจะจ้ำดินหรือเปล่านะ ฮึบฮึบ ฮึบ ฮึบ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  มดแดง หักใส่จังหน่อย ขึ้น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 ตรงขึ้นตรง ขึ้นตรง โอ้โหโดนครับโดน เดี๋ยว ผมลืมโหลดรถลงเดี๋ยวเพิ่งนะมดแดงนะลืมไปก่อน ไอเอาตัวรถลงกันลืมกดถุงลมลง ลืมกดถุงลมรถลง มันก็เลยทำให้รถมันสูงไปครับเดี๋ยวกดลงก่อน มันมีหลายอย่างมากเลยนะ รถไอ้พวกเนี้ย ไปไหน เอาท้ายลงก่อนเอาท้ายลงก่อน ถามว่าลงได้เยอะไหมก็ได้นิดนึงครับก็ยังดี พอลงปุ๊บมันก็จะทำให้ ท้ายตัวนั้นไม่โดนพื้น พอตัวรถลงท้ายตัวนั้นก็จะยกขึ้นอย่าเพิ่งเบียบเบรกอย่าเบรกเรียน อ๋อบ่ไหลแล้ว เดี๋ยวได้เดี๋ยวได้ เดี๋ยวได้ไอ้เดี๋ยวกดลงเลยนะ หักสายไหม พอบ่ลงแล้ว ติดนี่แล้วติดรอหนาแล้วบ่ลงแล้ว ข้างหลังก็ยันพอดี อยากให้ลงแต่ว่า ทำยังไงถึงจะลง เอาใหม่ เดี๋ยวนะ วินมันแรงอยู่นะครับขึ้นแล้วนะครับเนี่ยดึงขึ้นก็ขึ้นเลย เดี๋ยวนะ ต้องเอานี้ไปใส่ ต้องเอาขอนนี้ไปยัดมันถึงจะได้เดี๋ยวนะ ได้ไหมไม่รู้ เดี๋ยวลองดูก่อน เนี่ย มันจะข้ามขอนแล้วมันก็จะไปต่อ จะข้ามได้ไหม มาดูกัน ฝนก็ตก อะไรกันครับเนี่ย ข้ามไปสิไม่ข้ามนะ พอให้ไปไม่ไปนะรถอะ อะไรกันครับเนี่ยเดี๋ยวเอาใหม่ เอาขอนมาอีก ไม่ไปมันขอนมันสูงเกิน ขอนสูงเกิน เอาไว้ท่านี้แหละมั้ง ไม่อยากลงไหม ไว้ท่านี้แหละพอละพอละลงมา ลงมาเลยเดี๋ยวค่อยเอาลงพรุ่งนี้ฝนตกแล้ว โอเคครับ ตกแรงซะด้วย